อ๋อมันมัน
เอ๊ะพี่หวังพี่หวังเขาเข้าสล็อตไปยัง
เข้าแล้วพี่พี่หวังเข้าแล้ว
เลยยื่นเลย
พี่รู้พี่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้องมา trade ปืนของพี่ดันขั้นไว้ที่พี่ก่อนนะแล้วเดี๋ยว
ได้
ไป trade
ได้ได้ได้
ไอโอ๊ค
เรียกเลย
เสร็จแล้วมาคุยกับพี่หวังเลย พี่หวังเขาจะคุย
เรียกเลยเรียกเลยอย่ารอ เรียกเลย
แป๊บแป๊บนึงพี่หวังผมเอาคนมาเปลี่ยนชุดอยู่แป๊บนึงพี่เดี๋ยว
สองห้าแปดศูนย์นะ
ไอเบเข้ายังเบ
เข้าเลยพี่ ผมครับ
ไอสกายอ๋อไอสกายเปลี่ยนชุด
แต่พี่โอ๊คพี่ไหนพี่โอ๊ค
เดี๋ยวผมเปลี่ยนแท็กหน้าไปหนึ่งนะพี่เดี๋ยวผมมาพี่เคมัน
โอเค
เขาบอกว่าเรา
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาคนเข้าก่อนเดี๋ยวค่อยเรียกว่าจะเรียก OG มา
พี่หวังแครี่ไปไหน
เดี๋ยวผมเอาคนเข้าก่อน
อันนี้ใครน่ะ
ดาว
ดาวมึงจะเปลี่ยนทรงเหมือนในห้องทำไมเนี่ย
อะไรนะพี่
มึงจะเปลี่ยนทรงเหมือนในห้องทำไมเนี่ย
เหมือนไอ้โฮปเหรอ
เหมือนดิเหมือนเลยไปเปลี่ยนหัวม่วงดิกูจำมึงหัวม่วงกูบอกอยู่
ขอปลอมตัวแป๊บนึงนะ
โอ้ใส่ใส่โปรเทค
มันจะไม่ต้องวุ่นวายแบบนี้เว้ย
เรียว มึงเอาไอ้ดาวไปเก็บที่มันแต่งตัวเหมือนในโฮปไปกินสภา
อ๋อ ไอ้มาวินมันบอกว่า L U N R เก้าเก้า ไม่น่าใช่ปะ
ใครก็
ใช่ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยพี่โอ๊คพี่โอ๊คคนนี้
เลยติ๋มแมว
ใช่เหรอพี่
ติ๋มไม้ติ๋มไม้
มาครับเอาเอาคนนี้เข้าหมดเนี่ย
อุ้ยใครอะได้มือดีมาหรอวะ
ใช่ไอเบไอเบกับไอสกายแล้วก็พี่หวัง
ไอเบไหนไอเบคอนอะนะ
ใช่ใช่
มันกลับมาเล่นเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ได้ครับเฮ้ยสองสองแสนไม่ใช่เหรอครับสภาอ๋อสักเอาสวยครับมาเลยครับใส่มาเลยยัดมาเลย ยัดมาเลยยัดมาเลยยัดมาเลยยัดมาสิ
ยัดอะไรวะ ยัดอะไรกันอ่ะ ผมต้องทำอะไรกับน้องคู่วะ Get you one from baby girl get on it ให้กำลังใจลูกหน่อย
ยับเลยดิ
โอ้พี่มีพี่มีแกง ticket อ่ะสองร้อยห้าสิบเอ็ดอันอ่ะ
ฝากไว้ที่สภาเลยพี่
ต้องเล่นไหมต้องแรงไหม
พี่ฝากไว้ที่สภาเลยพี่ฝากไว้ที่สภา
รับเอาแกง ticket มาให้ครับ
พี่รู้ไปยังอ่ะพี่รู้ไปยังพี่รู้อยู่ไหนนะ
พี่รู้อยู่บ้านฮบ
อ้าวพี่รู้
เมื่อคืนเขา
พี่กลับมารับผมได้นะ
ไปรับเดี๋ยวไปรับ
ขอเข้าเวทครับพี่เอ็กซ์รับผมป่ะ
หาบ้านอยู่เนี่ยเอ็กอะเอ็กหาบ้านอยู่แถวแบบแถวหลังก๊อฟไหมเอ็ก
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับบ้านผม
สภาพได้ตัวลั่น
อยู่แถวหลังก๊อฟ
ไม่ตัวลั่นกลับมาก็จริงนะพี่ไม่มีเฮียอะไรเลยมาแต่ตัวน่ะบนหัวเลยน่ะ มาแต่ตัวไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มาที่บ้านใครครับพี่หวังมาที่บ้านใครครับ
บ้านบ้านสามก๊อฟครับอยากได้อยาก
สามก๊อฟเลยครับเฮ้ย
อยากได้ตีก๊อฟ
อย่าอย่ามายุ่งกับบ้านผมบ้านผมมันมีเยอะแล้ว
สรุปมึงโดนทิปเอ็กไม่ได้บางไอ้ดำ
ไม่โดนเอ๊ะอาจจะโดนเมื่อกี้มันเพิ่งมายิงนานุนะบ้าน
หวัง
อ่ะ
จัดการเลยพี่เรียกเลย
ร้อยว่ะแล้วสภาครับเรียก โอ จี นะครับ
ไอ้พวกกูเลยไล่ฟังเมื่อกี้เขาเพิ่งโทรมาบอกกูด้วยโอจีอ่ะ
ว่า
คนชื่อเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าถ้าให้ผมไปดีกับเบสอะไรวะตอนนี้ตีให้ผมไปดีกับเบสได้ผมอมน้ำลายเล่นดีกว่าเขาบอกว่าชื่อเปอร์เซ็นต์ละ
กลัวตีนอุดปากมันไปน่ะ
อะไรวะอมน้ำลายเล่นคือยังไงวะไม่เข้าใจ
ก็คือก็คือก็คือแบบว่าไอ้แบบว่าไม่ต้องคายไงก็คืออมน้ำลายแบบบ้วนเล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่จะมึงจะโอจีมาตีกูเหรอ
กูไม่ได้เอาโอจีก็ตอนแรกกูจะเช่ารถแล้วแล้วก็อยู่ดีไอ้ไอ้แล้วว่าโอจีพาเบสแหกกูเลยถามว่าเฮ้ยฮัลโหลครับอันนี้ดีกันแล้วเหรอกับเบสมันก็เลยตอบ
งบอยู่
มันมันไม่รู้หรือเปล่าก็เป็น
อยู่ไงผมเลยถามไงมันก็เลยตอบว่าบ้วนน้ำลายเล่นดีกว่า
โอ้ยดูมันพูดเหรอไอ้เหี้ยปวด
กูงงว่ะ
มองโบเฮียแม่งมองโบจัดเลยอ่ะ
ไม่ไม่เข้าใจว่ะกูยืนฟังก็จริงนะกูงง
ผมว่าพี่ไม่เต็มนะพี่
อธิบายมาดิมึงอธิบายมาดิ
ไม่ก็คือไอ้เรามันจะสื่อว่าไอ้เหี้ยโอซีมันพูดถึงเราว่าถ้า
มีเวลา
คือไม่อยากคือให้ดีกับเบสแบบให้แบบว่าไงวะคือไม่อยากดีด้วยเอาง่ายคือแบบไม่อยากดีด้วยเฉย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เพราะเพราะผมตอนแรกผมสงสัยว่าทำไมโอจีแหกคุกไปเบสไงผมเลยไปถาม
จริง
ไม่กูไม่ได้คิดอะไรกับเขากูก็เล่นเฉยๆจบก็คือจบเขาคิดก็ปล่อยเขาคิดไป
แต่พี่ชิงบ้าเขาเขาเขาพร้อมนะเบสอะผมบอกเออะไรวะโอจีผมบอกให้นะ
กูก็พร้อมกูเตรียมของมาเล่นกับมันเนี่ย
พี่โอพี่โอยืมรถ
มึงมึงแค่ทางผ่าน
แล้วมึงเตรียมของมาเล่นกับมันแล้วมึงจะตีกูหา
แล้วมันมันแค่ทางผ่าน
มึงไปถาม
เหรอ
มึงไปถามพี่รูดิเฮีย
เฮียไปไหนกูอยู่บ้านนู่นกูเลี้ยงแมว
เอา พี่รู้ไหมผมอ่ะต้องหาคนแบบกระเสือกกระสนไอ้เหี้ยไปชวนคนขายไอติมเล่นลี่อ่ะพี่รู้เปล่า
เฮ้ยไอ้เหี้ย แอล เค นี่มึงเสือกอะไรนักหนาวะมาวินไปไกลไปที่มึงตีนเดินไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เวทบอกว่าเอาต่อนะมึงเอาไง
มึงเปิดตะโกนไม่ได้สัตว์โอเคที่เขาไม่รู้เรื่องมันยิงแถวนี้โดนนะมึง
ไม่กระซิบก็เอ้ยนี่ปกติผมดูแล้วซ้ายขวา
กูโดนด่านะแบบกูแบบตอนที่อยู่โฮปกูแพ้ซ้อมโอจีฮะแล้วก็มาตีเขาในเมือง อย่างเลื้อนเลยเฮียแกกูอ่ะกูไอ้
ใช่เหรอโอจีมาซ้อมชนะพี่เลยเหรอ
โอ้โหแม่งซ้อมวอตโหดนะไอ้เฮียสิบแมตช์มันชนะกูแปดอ่ะ แต่พอแต่พอในเมืองแม่งคนละเรื่องเลย
ก็พี่อ๋ก็บอกว่าเดี๋ยวว่าก็พอพอแพ้ในเมืองไม่ไม่ไหวกระทืบในเมืองแม่งไอ้ตอแพ้นอกเมืองกระทืบในเมืองแม่ง
กู เลยกูเลยบอกว่ามึงฝันเหรอมึงฝันว่ามึงชนะกูเหรอ
อุ้ยอันนี้มันคือสกิน
แต่มันมีช่วงนึงที่มันมั่นใจนะ
ไม้อะไร
มันใส่มันเอาของกันธนา
ครับสภาครับ
แบบมันกดของธนาคารที่มันเล่นกับผมอะใส่เต็มหมดเลยนะ แล้วผมจะไล่มันไปได้อะเสียหายเยอะ
รุ่นใหญ่มาขอลบ
อยากอยากอยากหนึ่งหนึ่งกับไม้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 เอลเขียว
มึงยาวกูใช่ไหมรำมึงมามึงมามึงมามึงยาวใช่ปะ
เบคอนเบคอนมีของปะ
ฮะ
มีของเล่นปะ
เดี๋ยวพี่หย่อนนาโนให้มันทั้งตู้อ่ะ
พอพอ
พี่พี่มีนาโนให้เออเดี๋ยวเอองั้นพี่รับผิดชอบไอ้ไอ้เรื่อง
เดี๋ยวไปรับพี่รับเองมึงมึงไปรับพวกไอ้สโนว์พวกไอ้เตี๋ย
โอเคได้พี่
เอาพี่ขับน้ำแม่พี่จะเป็นเอา
พี่พี่คะ
ต่อยเปล่าพี่เอาพวกนี้ขับ
พี่พี่หัวน้ำตาล
ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
คนไหนผมเหรอ
เฮ้ยหล่อหล่อหล่อฟิล์ม
ไม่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 
รอเลี่ยมทอง
ขอโทษนะคะ
ฮะ
สภาเรื่องแก๊ง ticket ที่แก๊งผมฝาก
ไม่ก็คือจะไม่ด่าคนแล้วคือจะ
มันได้เท่าไหร่
เล่น
พี่หนูถามอะไรหน่อย
ไม่แล้วก็คือจะไม่พูดแล้วใช่
พี่เอ็กเซเออมาหาหนูกัน
ไปพี่เอ็กเซ
Accept what the fuck
เมื่อกี้หนูดึง ticket พี่มาเท่าไหร่อ่ะ พี่จำได้ไหม
สี่ร้อยมั้งผมก็ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้
ไม่น่าใช่นะสี่ร้อยสองร้อยจำไม่ได้เหรอ
จะไม่ได้ประมาณสี่ร้อยสามร้อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูชื่อพี่ก่อน โอเคครับ ไม่มีอะไรนะครับ
สี่ร้อยสามร้อยสองห้าหนึ่งพ่อมันก็เหลี่ยมไปสิโอ้ควย
ใช่เบคอนนะ
ใช่
ไม่จบหรอไม่จบหรอ
เอาอะไรพูดเงี้ยพี่ โอ้ไม่ไม่ไม่พูดแล้วผมด่าเงี้ยแหละ ไอพี่ไม่พูดกันนะ อะไรผมเป็นคนดีแล้วผมไปปรับปรุงตัวแล้วผมไปผมไปบวชมา
ไม่รู้ไม่มีกำหนด
ไอเนไปไหนเนได้ไอเนมันไปแล้วเหรอ
ฮะ
ไอเนไปแล้วเหรอ
ไอเนก็อยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้มันอะ แต่มันกอดไว้จัดเลยหกพันทีอะมันทำไงไม่รู้
มันจ้างเขา
ไว้จัด กวาดไว้จัดกวาดทั้งวันนะดิเฮีย
มันกอด
มันทำงานไอเนไม่ได้กวาดทั้งวันหรอกวะ
กวาดทั้งวันกวาดทั้งวัน จริงๆ
ใช่เหรอมันหยุดมันหยุดงานเลยเหรอ
ใช่มันมีวันหนึ่งอะที่หยุดอะ
อืม
เนี่ยก็คุยดิ
เวท
เอ็ก
อดัมไป
มาแล้วคุยดิ
เวทเรียกอะค่ะ เวท
ป้าแต่ แอล เค เก่า
เรื่องอะไร
แอล เค เก่า
ไอ้ฮอปไอ้ฮอปคุยเลย
ไอโอไปโอไปคุยโอ
เวทเวท
อะไรนะวิน
โอไปคุย
โหลครับ
แอล เค เก่าอยู่ แอล เค แอล เค เก่าอยู่ โอ จี เยอะอยู่นะป้า
ครับผมว่าไง
สี่คนอ่ะ
อ่า
ผมซื้อปูนครบแล้วครับพี่ผมอยากได้บ้านครับ
เอาพี่ตีใคร
ผมอยากมีบ้านครับพี่
ชิงบ้านมันก็พูดแค่นั้นแหละเออมึงจะลำเลียงอะไรน่ะ
ซื้อ
เรียกยากหน้า
ซื้อ
อยากมีบ้านครับพี่
แล้วไงครับ
อ๋อผมมาขอซื้อต่อครับ ขายไหม
อยากได้ก็ต้องตีเอาเลยครับ
อ๋อได้ครับ กี่ใบเท่าไหร่นะสภา
ร้อยยี่สิบไปค่ะ
ได้ครับ
เราจะเล่นพรุ่งนี้หรือจะเล่นอีกสามวัน
พรุ่งนี้เลยไหมครับพี่โอจี
พี่เอกพี่ผมยังไม่ได้
สามวันครับตามโควต้าสภา
สามวัน
โอ้ยพี่นานเกิน
ไม่จะตีต่อเลยเหรอ
ฉาบเหรอ
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนฟังฟังไม่
ก็คือถึงวันที่ยี่สิบสามตอนห้าทุ่มอ่ะเราจะเริ่มไปยี่สิบสี่ตอน peak time ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ได้ครับยี่สิบสี่ peak time ได้ครับ
ไอ้นายอยู่ปะ
โอ้แต่นานเกินนะพี่สามวันเนี่ยผมว่าลั่นเลยสองวันวันสองวันลั่นเลยไม่ล่ะ
ก็ตามโควต้าสภาครับ เป็นไรอ่ะ
โอ้พี่ก็ถือบ้านมานานแล้วผมว่าเปลี่ยนให้เด็กรุ่นใหม่เขาได้ถือบ้าง
แล้วสภาเขาจะตั้งกฎไว้ทำไมล่ะน้อง
โอ้ครับพี่
ขอขอโทษครับพี่
โอ้ได้ครับพี่
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
คือจะเริ่มวันที่ยี่สิบสี่หนึ่งทุ่มนะ
ได้ครับ
จะกี่โมง
หน้าคุณดีว่าปะ
โอเค
หน้าคุ้นดิครับ
ตำรวจไหม
จำไม่ได้เหรอใครอ่ะจำได้ปะ
งง
จำได้หรือเปล่า
พี่อะไรล่ะ
จะปลด limit หรือเปล่าคะถ้าคุยอะไปคุยที่อื่นครับ
ปลดได้ครับสภาเขาปลดหรือเปล่าผมปลดได้อยู่แล้ว
ปลดครับปลด
ปลดได้ทุกอย่างเลย
ปลดรายชื่อไหม
แต่รายชื่อไม่ปลด
รายชื่อไม่ปลดครับ
โอเคจะเริ่มวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบตอนหนึ่งทุ่ม
เธอไปจ้องหน้าเขาจบด้วยปอ
โอเคครับแยก
จบด้วยปอ
เตรียมได้เลยค่ะเดี๋ยวประกาศคุณให้ครับขอโทษ
สรุปจำผมได้ไหมครับใคร
ชื่ออะไรครับ
หอม
ไม่รู้เหมือนกันแต่สีเทาได้มาเหมือนจะรู้จักแล้วนะ
เขาด่าไอ้เขาด่ามึงตรงนี้เหมือนเพื่อน
ไปไปไปได้กัน
ไม่ชื่อไอ้หอบครับ
สีเทาที่ได้มาเหมือนจะคู่ควรกว่าด้วย
มันชื่อ
ครับ
เบียวเฮียอะไรวะเนี่ย
มาเลยสัตว์เดินมากันเลย
คุยจังวะ
ไอ้เหี้ยเขาอยากเบียวไอ้สัส
เลขอะไรพี่
โอโหจะเกตแกงให้สภาคนไหน
อะไรนะ
เพื่อ
ไอเบเบเบพูดกับพี่บ้างเมื่อกี้
เฉยๆอะไรนะพี่
ไม่ไอเบพูดกับพี่บ้างเมื่อกี้
อ๋อบอลเลขอะไรพี่
ครับผม
ผมจะได้
พี่ลูมารับยังครับพี่
แลกเลยก็ได้ครับ
พี่เกอร์
ไอโนบอกบอกบอกเลขไป
สภาสภาดึงดึงดิเกตแกงของผมไปก่อนได้ไหมแปดร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เวทสู้ไม่สู้ โอ้ยเวทไม่มีเสียงเลย
ฟาร์มดิครับตาแตกอะตอนเนี้ยอยู่เหมือนกันแล้วมั้งอะ
พี่หวังว่าเดียวครับ
มึง
พี่เนทพี่เนท
ไปเขาเรียกว่าอันนี้ story คัดคน
เนี่ยตังค์ผมเหลือเก้าพันเนี่ยในบัญชีร่างในตัวเนี่ย
ไม่เอาหรอกตัวควายมาทำเหี้ยอะไร
เรียกอะไร
เออ
สองสามแปดสอง
เอามึงมากลัวไอ้ดำมาดีกว่าไอ้เหี้ยกลัวกลัวเหี้ยดำมา
สองสามเลยนะ
ไฟดีกว่า
สามแปดสองครับ
ไอ้ยังไม่รู้จริงนะตัวควายไอ้เนี่ย
เออรู้เพื่อนรู้กัน เออกูบอกเลยก็กูบอกเลยวิ่งแหกปากดีกว่าไอ้หลาผีไอ้เหี้ย
ครับ
ได้ครับแลกมาเลย มันมีแพ็คไหนบ้างครับ โอเคแป๊บนึง
No I am
ไม่มีพี่พี่ส่งให้ผมเรียนสภาพที่ผมได้เลยเดี๋ยวผมดู ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมีตัวฟรีในไฟ เออสวยสวยดาวสวย กวย
ไอ้ก็อวยกูหน่อยก็ได้อวยกูหน่อยก็ได้กูอยาก
เออ
อยากได้บทอวย
กูโหดกูโหด
วันนี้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 
ตอนนี้
แต่กูติดยศได้เลยตัวฟาร์มโนหนึ่ง
วันนี้วันนี้วันนี้ให้บอสหอบกูโชว์หน่อยเว้ยบอสหอบ
ไอ้โฮปไอ้โฮปเอาเอามึงมึงมึงมาถามเนี่ยนะ มาถามมันเอาใครใครใครแก้แผนใครแก้แผน
เรื่องอะไรเรื่องส่งเงินแก๊งเหรอ
ใครแก้แผนใครแก้แผน
โอ้แก้แผนคุยอะไรอ่ะ
เออ เออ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 คือคือคือ เออคือมีมาแนวนี้คือมีมาแนวนี้
เว้ยมันมั่วเว้ยมันมั่วเว้ย
คือมีมาแนวนี้
ไม่จริงคนคุมทุกอย่างคือไอ้เหี้ยกูลาไปไหน
จริงไอ้เหี้ยสไนเล่นด้วยคุยไม่
เดี๋ยวพี่ไปเอาของให้เบก่อนนะ It's a girl your toe Ali so I shake the ball
รถอะไรนี่พี่
แลมโบคนอื่น ไม่ใช่ของกูหรอก
ขอดูของพี่ ทรงเท่พี่
หน้าตากูมีตังค์ไหมไอ้เหี้ย
พี่อย่าพูดงี้เลยพี่
อันนี้ใครอ่ะ
โอจีเล่นวันไหนนะสรุป
ยี่สิบสี่ peak time พี่วันที่ยี่สิบสี่ peak time พี่อ๋อพี่รู้ไปไหนวะ
คนนี้ชื่อเบคอนเดินยังเซนี่คือใครอ่ะ
เบคอนเอฟพี่รู้พี่จะแลกแพ็คไอแพ็คไหนพี่แพ็คเกาะไหม
ก่อนเลยแพ็คเกาะ
พี่รูมารับยังครับ